จากแบรนด์หลักโตโยต้านั่นเองนี่เลย อยู่ตรงนี้แล้ว 2 คันสีเจ็บๆปวดๆ และพิเศษเลยนะ รับส่วนลดไปเลย 9,000 บาท ถ้าบอกว่ามาจากคลิปรีวิว ยาริสกับ Vios ของนนท์เป็นรถบ้านแท้ 100%ลูกค้าขับมาก็ถึงหน้าเต็นท์เราเลย เลขไมล์แท้มากๆ รถคือแบบว่าใหม่มากๆ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับ แล้ววันนี้นนท์นะก็มีรถนะ สีแบบจี๊ดๆโดนใจแบบว่าวัยรุ่นวัยโจวัยทำงาน หรือแบบว่าช่วงนี้เพิ่งผ่านวาเลนไทน์มากุมภาพันธ์นะ กับสีแบบว่าแดงๆ คนกำลังมีความรักนะ กับเจ้า 2 คันนี้เลย จากแบรนด์หลักโตโยต้านั่นเองนี่เลย อยู่ตรงนี้แล้ว 2 คันสีเจ็บๆปวดๆ กับนี่ Toyota Yaris 1.2G ตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปด้วย เป็น G Plus ด้วยตัวเนี้ยเป็น Eco Car ประหยัดพลังงาน เดี๋ยวพาไปดูdetail กัน แต่สีคือเจ็บปวดจากโรงงานอยู่แล้วนะกับอีกหนึ่งคัน Toyota Vios 1.5 E อันนี้ปี 14 อันนี้ปี 19 นะ แต่ละคันเนี้ยพร้อมส่งมอบสวยๆ ให้ทุกคนได้ไปเป็นเจ้าของแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันนี้ก่อนเลยดีกว่ากับ Toyota Vios 1.5 E ปี 2014 นี่สวยงามมากๆ บอกเลยว่าค่าตัวเขาก็ไม่แรงด้วย บอกค่าตัวไปก่อนเลยคันนี้ เพราะว่าที่บอยรถบ้านเราขายกันอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดถูกกว่าออกห้างไปประมาณ 2-3 แสนเลยก็ว่าได้นะคันนี้นะ 349,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Vios คันนี้ใครสนใจนะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ หรือแคปภาพไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า Vios คันนี้กันดีกว่ากับตัว E นะว่าเขาได้อะไรให้อะไรมาบ้าง เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยกระจังหน้าจะเป็นตัว feel แบบ Minor Change แล้วนะในปี 14 เนาะอันนี้ก็คือจะเป็น Minor Change แล้วโอเคมาที่โคมไฟ นี่โคมไฟเป็นแบบว่า Multi Reflector พร้อมหลอดไส้ฮาโลเจนด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ด้านหน้าก็คือสวยงาม Vios สีแดงมาพร้อมนี่สเกิร์ตติดมาให้รอบคันนะคันนี้สเกิร์ตติดมาให้รอบคันโคมไฟใสๆปี 14 มาที่ด้านข้างไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มตรงนี้นะสเกิร์ตรอบคันพร้อมใช้งานมากๆ กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ พับเก็บแล้วก็ปรับ แล้วก็พับเก็บแบบไฟฟ้า มีกันสาดนี่มาให้ แล้วกระจกยังเป็นของโตโยต้าอยู่เลย ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนี่ กระจกยังมีคำว่าโตโยต้าอยู่ตรงนี้เลยมาดูได้นะครับ เป็นกระจกจากโรงงานเลยนี่มีคำว่าโตโยต้านี่สกรีนอยู่ตรงนี้ก็คือไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนต้องรีบนิดนึงเพราะว่ามี 2 คันวันนี้ก็คือจะพาไปดูทั้งหมดเลย และมาดูยางต่อเลยนะ คันนี้ยางเป็นยางโตโยนี่ขอบ 15 มากับแม็กอลลอยจากโรงงานโลโก้โตโยต้านะ นี่ สวยๆ กิบๆแบบนี้เลย นะครับผมแล้วบอกเลยว่าออกรถที่บอยรถบ้านวันนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆช่วงนี้นะทั้งลดราคาทั้งแจกของรางวัลทั้งแถมของอีกมากมายแต่ไปดูท้ายคลิปว่ามีโปรโมชั่นมีรถมีแจกมีแถมอะไรบ้างไม่ต้องแลกไม่ต้องเอาอะไรมาแลกเลยมาดูข้างหลังกันต่อกับเจ้า Vios คันนี้ไฟท้ายเขาสวยๆแบบนี้เลยเส้นสายลวดลายก็คือกิฟเก๋อเมซอน อะไรพูดไปก่อนกิฟเก๋อเมซอนไงมันเป็นคำสร้อยไงนี่โลโก้เพจต่างๆป้ายยังอยู่ตัว E ยังอยู่นะครับเซ็นเซอร์หลังมีมาให้2จุดถูกต้องสเกิร์ตหลังติดมาให้เรียบร้อยสปอยเลอร์หลังมีมานะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3อ่ะดูภายนอกก็คือประมาณนี้ร่องรอยตามที่เห็นในวิดีโอถ้าไม่ชัดทักมาในเพจขอดูรูปเพิ่มเติมกับเจ้า Vios คันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันบ้างดีกว่าว่าจะมีร่องรอยการใช้งานอะไรบ้างนะจ๊ะ นี่แท้แดน เริ่มกันที่เบาะเลยคันนี้นะครับเพราะว่าอันดับแรกที่ต้องใช้งานกันเลยก็คือเบาะใช้เป็นประจำก็คือจะเป็นฝั่งคนนั่งรอยยับรอยย่นนะครับคันนี้เป็นเบาะผ้ามีรอยยับรอยย่นอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นรถปี 14 เนาะผ่านการใช้งานมาในระดับหนึ่งแต่บอกเลยว่าไม่มีขาดชำรุดหรือแบบว่าร่องรอยแบบ มันน่าเกลียดแล้วแบบไม่สามารถใช้งานได้คันนี้ก็คือเบาะยังอยู่ในสภาพที่แบบว่า 70 80 90หักแค่ 10% มีรอยยับแค่นี้แต่คือช่วงข้างอย่างเงี้ยก็ยังแบบว่าฟูๆเต็มๆแน่นๆเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งข้างในนิดนึง คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมเบรกมือหนังหนึ่งต่างๆบริเวณที่แบบว่าจับก็คือยังอยู่ในสภาพดีมากๆเราจะไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนละกันเปลี่ยนมั่งแอร์คันนี้ก็คือใช้งานได้ปกติเป็นแอร์อนาล็อกปรับ manual นะเรียบร้อยสวยๆแบบนี้ปรับอุณหภูมิลมปรับความแรงลมอุณหภูมิลม ได้ปกตินะครับถัดขึ้นมาเป็นเครื่องเล่นในส่วนของให้ความบันเทิงเนาะคันนี้ก็ FM AM USB AUX มีมาให้เรียบร้อยก็คือทั่วไปใช้งานได้ปกติทุกอย่างแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยพวงมาลัยเป็น3ก้านแบบหนังพร้อมโลโก้ที่ไม่มีถลอกไม่มีลอกนะครับรับประกันได้ว่ารถที่ร้านเรานะครับไม่มีพลิกหนัก พลิกคว่ำหนักชนหนักนะจมน้ำไฟไหม้คือมันไม่มีจริงๆอะการันตีได้เลยไม่รู้ว่าจะพูดแล้วพูดอีกอะแต่มันก็คือไม่มีไง ที่บังแดดไม่แกะ น่าจะเป็นผู้ชายครับนะครับภายในก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องตามที่เห็นนะแต่ถ้า มองภาพไม่ชัดรถคันนี้จอดอยู่ที่สาขาเพชรบุรีบอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีถ้าใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาได้เลยหรือไม่สะดวกเข้ามาอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือจะนัดดูรถที่ไหนก็สามารถทักเข้าไปที่แอดมินได้เลยขอย้ำราคาคันนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับว่าคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 349,000 บาทและพิเศษเลยนะรับส่วนลดไปเลย 9,000 บาทถ้าบอกว่ามาจากคลิปรีวิวยาริสกับ Vios ของนนท์รับส่วนลดไปเลย 9,000 บาทนี่ลดไปเลย1ลด1นะโอเคถ้าคันนี้ยังแรงยังไม่ถูกใจมากพอไปดูอีกคันหนึ่งมีอีกคันหนึ่งสีแดงเหมือนกัน สีแดงแบบว่าแรงๆเหมือนกันเป็นค่ายเดียวกันบอกเลยว่าโตโยต้าเนี่ยมันเป็นแบรนด์หลักของคนไทยนะแล้วก็คือราคามันไม่เคยตก ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองศูนย์บริการหาง่ายนะอารมณ์อะไรต่างๆ ก็คือพร้อมให้บริการทั่วประเทศมากๆมาเดี๋ยวเรามาดูยาริสคันนี้กันอีกหนึ่งคันนะสำหรับสีแดง คันนี้เป็นยาริส 1.2 G Plus ปี 2019 สวยๆ แบบนี้สภาพสีเดิมจากโรงงาน คันนี้เป็นรถบ้านแท้ 100%ลูกค้าขับมาถึงหน้าเต็นท์เราเลย นะครับผม คันนี้คือสวยมากสภาพใหม่มาก โฉมแบบนี้ก็คือตั้งแต่ปี 15 10 น่าจะมา 16 คันนี้ 16 ขึ้นมาจะเป็นโฉมนี้หมดเลย คันนี้ปี 19 ถือว่าใหม่มากๆ ก็คือจะไม่มีเขี้ยวแบบนี้แล้วนะครับยาริสจะไม่มีเขี้ยวแล้วก็คือ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบว่ากระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเทาแบบ piano black แล้วก็เทาดำ piano black กับดำด้านนะครับ ตัดกันตัดด้วยเส้นโครเมียมแบบลากยาวๆนะครับ ไฟได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว สวยๆแบบนี้มี daytime มีไฟตัดหมอกมาให้ ครบมากคันนี้ ครบจริง ครบเครื่องมาก โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้าง คันนี้ล้อ เป็นล้อแม็กนะครับสี two-tone เดิมๆจากโรงงานนี่โตโยต้านะครับผมได้ยางจากดันลอปไปด้วย นะครับคันนี้ทั้ง 4 เส้น นะโอเคมาที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวในโคมเป็นสีดำซึ่งตัดกับสีแดงที่เป็นตัวรถคือดุมาก ดุดัน กระจกคันนี้พับเก็บและปรับแบบระบบไฟฟ้านั่นเอง มือจับตัวนี้เจ้าของเดิม เขาติดอันนี้มาให้ด้วยนะ กันรอยตรงรุ่น นี่มีคำว่าโตโยต้า กันรอยตรงแบรนด์ก็คือ แล้วก็มีข้างในอีกหน่อยนะ ก็คือติดทั้งหมด 4 ด้านสวยพร้อมใช้งานจริงๆ ปะคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 1.2 Eco Car แล้วก็เป็นแฮชแบ็กด้วย นะครับ คันนี้ก็คือจะมีพื้นที่ด้านหลัง นี่กว้างขวางมากๆตามสไตล์ อุ้ย อันนี้คือของจากโรงงานนะเนี่ย มีแบบว่า ร่องรอยของการสกรีนต่างๆนะครับ ผมมีถาดรองมาให้เรียบร้อย มีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อย สภาพคือแทบจะเทียบป้ายแดงเลยอะคันนี้แทบจะเทียบป้ายแดงเพราะว่าการใช้งานน้อยมากๆเดี๋ยวดูข้างล่างนิดนึง ข้างล่างโอ้ยมีผมอีกมีไม้อีก นี่เป็นช่องเก็บของแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมรถปีใหม่ๆนะ ถึงไม่มียางอะไหล่แล้ว เพราะว่ามันจะทำให้รถหนักแล้วก็เดินทางไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยเป็นอุปกรณ์ซ่อมยางนะ อันนี้ก็คือเหมือนไม่เคยใช้งานเลยอะ ยังห่อพลาสติกอยู่เลยอะนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกติทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ ถ้าใครอยากเห็นชัดๆ ใครอยากมาดูตามซอกตามรอยร่องรอยแบบเนี้ยนนท์ไม่ค่อยให้ดูเลยนะสคริปต์อะเพราะว่าเราการันตีรถของร้านเราอยู่แล้วว่ามันไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แล้วส่วนตัวนนท์นะ คือเนี่ยอะดูไม่เคยแกะไม่เคยขยับแน่นอน ทุกชิ้นเลย นะแม้กระทั่งโช้คเนี่ยก็ยังไม่เคยแกะออกมาเปลี่ยนเลยด้วยซ้ำโช้คเนี่ยน็อตโช้คก็ยังอยู่รอยอาร์ครอยอะไรต่างๆอ่ะนนท์ไม่ค่อยเปิดให้ดูหรอกเพราะว่าส่วนตัวแล้วอะคิดว่ามันไม่ได้สวย แค่มันเป็นอะไรที่ทำให้รู้ว่าอันนี้คือของที่มันมาจากโรงงานนะครับคันนี้มาสวยๆเลยนี่ ดีไซน์เขาดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยความที่แบบว่าเป็น shark fin มาให้เรียบร้อย นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับภายนอกสวยขนาดนี้ กุญแจคันนี้ ได้มาเป็นแบบว่า Smart Entry นะครับผมมี Engine Start Stop นะครับเพียงแค่เหยียบเบรกนะครับแล้วก็อยู่กุญแจอยู่ในใกล้ตัวเราอะ กดปุ่มแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับคันนี้ก็คือผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆแล้วที่สำคัญเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดูกล้องข้างหลังคันนี้มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์มาให้นี่จอเป็น touch screen ด้วยได้ให้ดูกล้องก่อนเลย แท้แด เป็นไงมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยจอ7นิ้วเป็นจอ touch screen ด้วยนี่มีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยคันนี้คือพร้อมใช้งานมากๆและราคาไม่แรงเลยคันนี้ โอ้โหแอร์ยังแรงกว่าราคาเลยอะแอร์แรงมากเป้าทีหน้าง่ายเลยอะ แรงมากนะครับคันนี้เพราะว่าราคาคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทซึ่งถูกกว่าออกห้างประมาณ 2-3 แสนกว่าบาทเลยแหละคันนี้นะและเป็นตัว G Plus ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดู detail ภายในกันก่อนดีกว่านะเริ่มที่เบาะเป็นเบาะหนังแบบเจาะรูเบาะหนังข้อเสียของเบาะหนังคือจะร้อนแต่คันนี้เป็นเบาะหนังแบบเจาะรูระบายอากาศได้ดีมากๆนะเป็นเบาะหนังสีดำทั้งคันแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและด้วยรูปทรงของเบาะเขาอะมันโอบกระชับเราได้ดีมากๆดีจริงๆคันนี้มาถัดกันที่ไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมเป็น นี่มี power outlet ให้ตรงนี้นะครับ12โวลต์อันนี้เสียบกล้องมองให้เป็นกล้องหน้านะครับมีเบรกมือมาให้อุปกรณ์ต่างๆปี19เนาะก็คงยังใหม่แบบว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักหน่วง ระบบแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับปรับอุณหภูมิลม ปรับ ความแรงลมอุณหภูมิลมเรียบร้อยโอ้แรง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 มาก โอเคนี่จอ touch screen ขนาด 7 นิ้ว FM AM นะครับ Bluetooth USB นะถือว่าใช้งานได้ปกติทุกอย่าง touch screen ไม่มี delay นะครับ iPod อ๋อไม่มี iPod โอเคมาที่พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่มีในส่วนของควบคุมเปลี่ยนโหมดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องแล้วก็รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยสะดวกสบายในการขับรถมากๆอุ้ยเข้ามาแล้วอะเห็นปะเลขไมล์คันเนี้ย 8,625 กิโลนี่คือเลขไมล์แท้มากๆนะเลขไมล์แท้มากๆรถคือแบบว่าใหม่มากๆกับปี 19 กับไมล์แค่แบบ 8,000 กว่าโลคือคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆกับราคา 499,000 บาทแล้วคันเมื่อกี้ลดไปแล้ว 9,000 คันนี้ก็ลดไปอีก เอาไปเลย 9,000 บาทลดไปเลยเหลือแค่ 490,000 บาทเท่านั้น บอกว่ามาจากคลิปนี้ที่นนรีวิวยาริสกับวีออสสีแดง คลิปนี้เท่านั้นแค่ไปแล้วถ้าอยากรู้รูปภาพเพิ่มเติมร่องรอยตามซอกตามอะไรแบบนี้ก็เข้ามาดูได้รถคันนี้จอดอยู่ที่เพชรบุรีเหมือนกันหรือถ้าไม่สะดวกมาก็ทักไปในเพจได้เลยนะครับขออนุญาตพูดในรถตรงนี้ไปเลยละกันนะว่าถ้าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดดูรถเสร็จแล้วอยากได้รถแต่ไม่สามารถมาดูเองได้ไม่สามารถมาซื้อไม่สามารถมาทำสัญญาได้คุณลูกค้าก็สามารถมีรถได้นะเพราะว่าที่บอยรถบ้านของเรามีบริการออนไลน์ทุกอย่างลูกค้าเริ่มตั้งแต่พูดคุยนะครับผมอยากได้รถรุ่นไหนวัตถุประสงค์เอาไปทำอะไรใช้เพื่ออะไร นะครับผมแล้วก็เราจะแนะนำให้คุณลูกค้าทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นคุณลูกค้าได้รถที่ต้องการแล้วเราจะวิดีโอคอลให้คุณลูกค้าดูรอบรถหลังจากวิดีโอคอลเสร็จแล้วลูกค้าต้องการทำสัญญา เรามีตัวแทนเราจะส่งตัวแทนไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าได้เลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปไหนเลยอยู่ที่บ้านได้เลยทำสัญญาเสร็จแล้ว เท่านั้นก็จบแล้วรอรับรถได้เลยเรามีรถสไลด์หรือจะให้เราขับไปส่งหรือจะให้ลูกค้ามารับเองมีหมดทุกอย่างแค่นี้คุณลูกค้าก็จะได้เป็นเจ้าของรถดีๆคุณภาพดีๆนะครับจากบอยรถบ้านแล้วเราพร้อมให้บริการคุณลูกค้ามากๆเดี๋ยวเราไปดูราคาทั้ง2คันสรุปราคาทั้ง2คันกันที่ด้านหน้าทั้ง2คันกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆทั้ง2คันไม่ว่าจะเป็นยาริสนะหรือจะเป็น Vios นะคันนี้คือพร้อมใช้งานทั้งคู่แล้วบอกเลยว่าตอนนี้บอยรถบ้านมีโปรโมชั่นแบบแรงมากๆแรงกว่าสีผมนี่แรงกว่าสีรถนี่ก็คือ กลับมาอีกครั้งกับโปรโมชั่นขับฟรี90 วันนะครับเพียงแค่เครดิตดีนะหรือจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นที่ 2.79 หรือเป็นดอกเบี้ย0%นะสูงสุด1ปีก็ยังมีเครดิตดีฟรีดาวก็ยังมีออกรถ0 บาทก็ยังมีอยู่เท่านี้ยังไม่พอด้วยยังมีแจกของรางวัลนะออกรถภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับรับไปเลยทองคำนะครับหรือตู้เย็นหรือเป็นแท็บเล็ตไมโครเวฟ แจกติดรถกลับบ้านเอาใส่รถกลับบ้านไปเลยนะครับผมคุ้มค่ามากๆกับบอยรถบ้านในเดือนนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ได้ทั้ง รถยนต์ไปขับราคาที่ลดจาก คลิปนี้ไปอีกคันละ 9,000 บาทแล้วก็โปรโมชั่นอีกมากๆมายๆที่คุณลูกค้ากำลังจะได้รับไปและสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นนท์ด้วยนะเพื่อรับส่วนลดที่นนท์แจกในคลิปนี้นะครับผมถ้าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะอย่างที่นนท์บอกว่าสามารถทักเข้าไปในเพจ Facebook บอยรถบ้านสำนักงานใหญ่นะครับผมเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะหรือถ้าอยากดูรีวิวคันอื่นเพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดรถเด็ดๆที่บอยรถบ้านเพชรบุรีได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นนท์และเจ้าโตโยต้าทั้งสองคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่นสวัสดีครับ